สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคี วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 นะคะทุกคนค่ะ วันเสาร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยก ใจลืมนะคะทุกคน ถ้าท่านไม่ชอบนะคะ ก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ว่าท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนค่ะ เฮ็ดหลายอันหลายก็เลยสิมาแยกตลอดพี่น้องค่ะ หัวปรับน้ำบ่ทันนะคะ ทุกคนขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะจะพาทุกท่านไปดูวันที่ 8 ว่าเข้าหรือหลุดเนาะจ๊ะสำหรับวันที่ 8 นะคะ จะให้เด่น 8 และ 2 มา 5 2 5 7 6 2 นะคะ ทุกท่านเด่นมา 2 วันนี้เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน แต่ว่า 2 6 6 2 แต่มาตัวกลับนะคะ ทุกท่านเลขเด่นประจำวันมาไหมมา 6 นะคะ ทุกท่านค่ะ 1 หลุดนะคะสำหรับวันที่ 8 เอาไปลุ้นต่อพี่น้องลุ้นต่อวันที่ 9 ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ทุกท่านค่ะวันไหนที่เข้าเยอะๆเนี่ยพี่น้องเบิ่งน้อยหน่อยนะคะมือใด เข้าหลายๆพี่น้องเบิ่งหลายๆพี่น้องตะลิมือใดเข้าบ่เข้าเลยนะคะ พี่น้องเบิ่งหลายนะคะ ทุกคนค่ะตะเลตูนเนาะพี่น้อง <laughs> มาดูนะคะ ทุกคน อยากให้เข้าทุกวันนะคะ ทุกคนสำหรับแอดมินแต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง มาดูวันที่ 9 นะคะสำหรับวันที่ 9 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่ 8 และ 3 8 มากคือเก้าแล้วพี่น้องค่ะเมื่อนี้ จักสิเข้าสิหลุดเด้อพี่น้องมาลุ้นน้ำกันจ้า8นะคะทุกคนสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันเด้อพี่น้องมีเข้าไม่หลุดทุกมือนะคะถ้าพี่น้องว่ามาพี่น้องจับคู่ไม่ได้เลยตามความชอบนะคะ พี่น้องค่ะมาดูค่ะทุกคน8ค่ะทุกคนค่ะ8 2 8 5 8 7 8 6 3ค่ะทุกท่านค่ะ38 37 32 36ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่38 83คู่ที่ใจชอบ1คู่นะคะพี่น้องมือนี้ใจมัก78 87ถ้าพี่น้องมักก็สามารถตามใจได้พี่น้องบ่มักพี่น้องผ่านได้เลยได้จ้า เรามาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ ใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเหลือ4คู่บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะทุกท่าน สำหรับวันที่9นะคะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่7และ2เลขเบิ้ลประจำวันคือ77กับ22นะคะทุกคน7กับ2นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะทุกท่านขามาดูค่ะ เด่นวันนี้อยู่ที่8และ3เด่นประจำวันอยู่ที่7และ2เป็น87 82 87 78 82 28จับคู่ให้อยู่นะคะทุกคนวันนี้ตัวเลข ตรงกันนะคะ3ค่ะ37 72 3 2 2 3นะคะทุกท่านค่ะประมาณนี้พี่น้อง มักคู่ใดให้พี่น้องไปแล้วก็กลับน้ำนะคะสำหรับคู่85 86 36ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้าท่านชอบท่านก็สามารถตามได้ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านได้นะคะทุกท่านสถิติกะมีเขาไม่หลุดเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้เข้าทุกเมื่อแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกเมื่อนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่9พฤศจิกายน2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคโชคปันหมานกันสุขุสุคนเนื้อเพียงนองค่ะสวัสดีค่ะ